สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูน้ำพริกง่ายๆ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกเห็ดเข็มทอง เป็นอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกที่ทำง่ายๆ สุดอร่อยแล้วก็สุดประหยัด และที่สำคัญสบายเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ น้ำพริกสูตรนี้จะกินกับผักอะไรก็อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสดผักลวกผักต้ม ใครที่เป็นคอน้ำพริกไม่ควรพลาดนะคะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเห็ดเข็มทองตามชอบ พริกหอมแดงกระเทียม ต้นหอมผักชี มะนาวชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ขั้นตอนแรกนำเห็ดเข็มทองมาต้มให้สุก แม่ลุงใช้เห็ดเข็มทอง 1 ห่อนะคะทุกคน อันนี้ซื้อมาห่อละ 10 บาท ถ้าครอบครัวใหญ่จะทำมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่สำหรับแม่ลุงกินคนเดียวนะคะ ก็เลยทำประมาณนี้ เห็ดเข็มทองสุกนุ่มได้ตามที่ต้องการแล้วตักใส่ภาชนะพักไว้ก่อนต่อไปเอาพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่ว พริกความเผ็ดปรับตามชอบได้เลยนะคะแม่ลุงใช้เป็นพริกชี้ฟ้าผสมนะ เวลาตำน้ำพริกจะได้ไม่เผ็ดจนเกินไป แต่ถ้าใครไม่มีพริกชี้ฟ้าก็ใช้เป็นพริกจินดาแดงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ พอดีที่บ้านมีพริกชี้ฟ้าแดงติดตู้เย็นอยู่แล้วนะคะแม่ลุงก็เลยเอามาผสม จะได้เนื้อน้ำพริกเยอะด้วยลุงจะคั่วให้สุกๆเลยนะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตำกันตำพริกหอมกระเทียมให้ละเอียดดีเลยนะคะพอเราตำพริกหอมกระเทียมได้ละเอียดดีแล้วใส่เห็ดเข็มทองที่ต้มไว้ลงไป ปรุงรสชาติต่อเลยค่ะ ใส่ชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยว ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่มะนาวนะ แม่ลุงอยากให้เปรี้ยวหน่อยๆนะคะ ก็เลยใส่น้ำมะนาวลงไปด้วย ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมน้อยนึงนะ อร่อยค่ะ อร่อย ปรุงได้พอดีเป๊ะเลยค่ะ แม่ลุงจะเอารสนี้นะคะ ใครชอบรสไหนเป็นพิเศษก็ปรุงเพิ่มได้ ขั้นตอนสุดท้ายใส่เป็นต้นหอมซอย ผักชีซอย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูน้ำพริกเห็ดเข็มทองหรือว่าแจ่วเห็ดเข็มทองนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกที่ทำง่ายๆ สุดอร่อยสุดประหยัด และที่สำคัญได้ประโยชน์ด้วยนะคะ รสชาติแซ่บนัวอร่อยกินกับผักอะไรก็เข้ากัน มีไข่ต้มสักฟอง ข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวหุงร้อนๆนะคะ รับรองว่าเจริญอาหารแน่นอน เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ